ก็นี่ครับหม้อน้ำอะไรมาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า e92 ก็อันเดียวกันแหละครับกับ e90 ตัวนี้เป็นนี่ฮะหม้อน้ำระเบิดปัญหาของมันเลยครับนี่ ท่อน้ำต่างๆแตกครับกรอบ ก็คือตัวนี้มันทำจากพลาสติกนะครับนี่ นะฮะ มันครบอายุการใช้งานของมันแล้วก็มันจะแตกจะกรอบเป็นเรื่องปกติครับของ รถ คันนี้ก็อันนี้ของใหม่ครับมาแล้ว นี่หม้อน้ำก็เป็น พลาสติกเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็เนื้องานยังโอเคครับพอใช้ได้ครับตัวนี้ อันนี้ก็แผงใหม่ทั้งหมดครับ แล้วก็จะมี O-ring นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็น O-ring ก้น oil นะครับก้น oil ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน oil ครับเปลี่ยนแค่ลูกยางตัวนี้ก็ได้ครับ ลูกยางตัวนี้ก็ ประหยัดงบไปครับไม่ต้องเปลี่ยน oil เนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้คราบน้ำมันเครื่องมันจะหยดนะครับนี่ครับฝาหน้าครับ ตัวนี้ก็ของ e90 ด้วยครับอีกตัวหนึ่ง เครื่องตัวเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันที่มันไหลลงมาจากตัวนี้ครับลูกยางตัวนี้มันกรอบและแข็ง ที่เอาไขควงแบนมาแงะดิ เดี๋ยวจะแงะโอลิงตัวนี้ให้ดูอันนี้เป็นของใหม่นะครับนี่ ของใหม่ นี่ยังนิ่มๆมันอ่อนอยู่เลยเดี๋ยวดูมาดูตัว ของเก่ากันว่ามันจะแข็งขนาดไหน แกะออกมาเนาะ โอ้มาแข็งเถอะ โอ้เอาคิว เอาคมๆมาดูแหลมๆมาแงะเบิ้งดู ปะเก็นออยตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นออยเครื่องครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นตัวรัดตัวนี้ครับตัวนี้ถ้าลูกยางเสื่อมสภาพมันก็จะซึม เนี่ยฮะ เราก็ออยตัวนี้ยังใช้งานได้ครับยังไม่รั่วครับแต่เดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนเฉพาะประเก็นแทนครับก็เซฟให้ลูกค้าไปครับ แต่พวกท่อน้ำต่างๆท่อน้ำบนนี่ก็ ใช้ไม่ได้แล้วครับตัวนี้ก็ระเบิดออกไปแล้วครับนี่ฮะ บวมไปเลยครับเพราะว่าเนื่องจากท่อตัวนี้มันติดอยู่กับน้ำมันเครื่องครับ พอใช้ไปสักพักน้ำมันเครื่องมันจะบวมมันก็จะดันท่อออกท่อน้ำก็จะบวมครับ โอ้นี่ กรอบแข็งมันแล้วครับ โอ้มันไม่ใช่ลูกโอลิงแล้วนี่คุณกรอบเป็นไม้เลย แข็งโป๊กครับตัวนี้ก็ทิ้งครับใช้งานไม่ได้ครับไอ้เก่าก็อัดกาวมาแล้วด้วย ตัวนี้นี่แนะนำให้เปลี่ยนครับดีกว่าครับตัวนี้ไม่กี่ตังค์ครับไม่ต้องไปทากาวครับทากาวไว้ก็ไม่อยู่ครับเพราะมันแรงดันมันสูงอยู่ครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ของใหม่ครับทำการประกอบไปแล้วครับเรียบร้อยชุดออยก็ เรียบร้อยครับเหลือล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จหมดก่อนครับเดี๋ยวค่อยทำการล้างครับตอนนี้ก็ช่างหนอมกำลัง ประกอบหม้อน้ำอยู่ครับ ตัวนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการเติมน้ำยาหล่อเย็นครับ ตัวนี้ถอดออกเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตัวนี้เอาไว้สำหรับเป็นรูไล่ลมนะครับว่าน้ำเต็มในหม้อน้ำหรือไม่ครับ สำหรับ BM ก็วิธีไล่ลมง่ายๆครับเหมือนกันกับพวก Toyota ครับนี่ฮะถ้าน้ำไหลดันออกรูนี้แสดงว่าน้ำเต็มหม้อน้ำแล้วครับง่ายๆครับ คันนี้ก็ ของเราใช้เป็นของ Honda ครับ มันอยู่ที่เราจะเลือกเอาครับว่าจะใช้ยี่ห้อไหนได้หมดนั่นแหละครับไม่นั่นครับตัวไหนดี ชอบสีไหนก็เลือกเอาอะไรครับตามสบายน้ำยา แต่ตัวนี้ก็คือเป็นน้ำยาหม้อน้ำโดยตรงครับไม่มีผสมน้ำเปล่านะครับ มันจะเป็นคล้ายๆน้ำมัน 100% ครับตัวนี้ เป็นน้ำยาหม้อน้ำเลยครับแกลลอนใหญ่4 ลิตรครับเดี๋ยวเราเติมให้เต็มระบบแล้วไล่ลมดู กันครับ